ถามว่าคุ้มไหมส่งมาตรา 39 เดือนละ 432 บาท ถ้าใครไม่เจอไม่ประสบกับตัวเอง ก็อาจจะ เข้าไม่ถึงอาจจะไม่รู้ แต่ว่าเราอะได้ประสบกับตัวเองว่าเฮ้ย มันคุ้มกับสิทธิ์ในการรักษาเนี่ย มันคุ้มมาก
สำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิประโยชน์เพื่อดูแลผู้ประกันตนที่ป่วยด้วยโรคหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งเป็นโรคที่มีความผิดปกติอย่างหนึ่งของการหายใจ ที่เกิดขึ้นระหว่างนอนหลับ และจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และเกิดความผิดปกติอื่น ๆ กับร่างกาย จนอาจทำให้เสียชีวิตได้ ปัจจุบันสามารถเข้ารับการรักษาได้ในสถานพยาบาลตามสิทธิ์ โดยการใช้เครื่องอุปกรณ์อัดอากาศขณะหายใจเข้า หรือ CPAP โดยเครื่อง CPAP เป็นวิธีการรักษาหนึ่งที่ไม่ต้องผ่าตัด แต่จะใช้วิธีการอัดอากาศขณะหายใจเข้าไปในทางเดินหายใจ ช่วยกระตุ้นให้เกิด reflex ทำให้ความตื่นตัวของกล้ามเนื้อในระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการทำงานของหัวใจและความดันเลือดดีขึ้น รวมทั้งจะช่วยให้ผู้ป่วยมีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นอีกด้วย เช่นเดียวกับนายวงศพัฒน์ล้อสินทรัพย์ อายุ 48 ปี เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ได้รับสิทธิการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงไทยเวสเทิร์นเพื่อรักษาอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับ
คุณหมอก็เลยบอกว่าคุณต้องใช้เครื่อง CPAP นะ เราก็ตกใจเครื่อง CPAP มันแพงมากเลยนะ แล้วอย่างเราเงี้ย จะได้เหรอ หมอบอกว่า อ๋อ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่า ทางประกันสังคมเนี่ยเขาให้สิทธิ์ผู้ประกันตนในการใช้เครื่องนี้อยู่แล้ว อะไรอย่างนี้ ก็เลยโล่งอกสบายใจ ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้ไป สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากถึงผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ที่ กำลังจะออกจากงาน หรือว่าออกจากงานแล้ว ภายใน 6 เดือนนับจากวันที่ออกจากงานนะครับผมให้ไปต่อประกันสังคมมาตรา 39 นะครับผมเพราะว่าสิทธิ์ในการรักษาสิทธิ์ในการคุ้มครองคุณเนี่ย มันดีที่สุดแล้วก็เลยได้ใช้รักษาณตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เรื่อยมา แล้วการรักษาเนี่ยรู้สึกว่าอาการดีขึ้น
ครับสำหรับนะครับผู้ประกันตนนะครับที่มีอาการที่เข้าข่ายอย่างเช่นนะครับการหยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับนอนกรนนะครับหรือมีความง่วงขณะทำงานช่วงกลางวันนะครับ ก็สามารถมาปรึกษาครับกับคุณหมอนะครับที่โรงพยาบาล ตามสิทธิประกันสังคมได้เลยนะครับผม